สวัสดีครับจาก GPU Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาการ์ดจอของตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ มาให้เพื่อนดูนะครับ เป็นการ์ดจอ ASUS นะครับผมเป็นการ์ดจอที่เปิดไม่ติดนะครับลูกการ์ดจอสองตัวนี้นะครับก็คือมากันคนละเจ้านะครับ อันนี้ก็คือของลูกค้าอีกคนหนึ่งอันนี้ก็อีกคนหนึ่งครับ อันนี้พอดีตัวเนี้ยการ์ดจอมันเปิดไม่ติดนะครับแล้วมันช็อตนะครับ ผมก็เลยทำการ เอาการ์ดจอตัวนี้นะครับมามาทำการเช็คกันให้ดูเพื่อเปรียบเทียบขั้วนะครับ ว่าระหว่างช็อตกับไม่ช็อตเนี่ยมันต่างกันแบบไหนนะครับเผื่อเพื่อนๆจะนึกภาพกันไม่ออกนะครับว่าเวลาเราทำคลิปเวลาเราจับคู่เงี้ยตัวไหนช็อตตัวไหนไม่ช็อตเนี่ยเดี๋ยวจะดูไม่ออกครับเราก็เลยมีตัวเปรียบเทียบพอดี ซึ่งการ์ดจอตัวนี้ก็คือเป็นการ์ดจอที่เวลาเป็นการ์ดจอเปิดติดนะครับ ใช้งานได้แต่มีปัญหาเรื่องคือเล่นๆไปแล้วดับไม่เป็นเวลานะครับ ตัวนี้ยังต้องเช็คอีก เขาเรียกว่าต้องเช็คอีกระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีอาการที่บางครั้งก็เล่นได้นานนะครับ บางครั้งก็เล่นได้แป๊บเดียวแล้วก็ดับนะครับ ผมยังเขาเรียกว่ายังไม่ยังไม่ชัวร์นะครับ ตัวนี้เราก็เลยเอามาเป็นเปรียบเทียบแต่เป็นการ์ดจอที่เวลาเราเสียบไฟเข้าไปเนี่ยปกตินะครับ ผมก็เลยเอาขั้วของแปด พิน สิบสอง โวลต์เนี่ยมาทำการเปรียบเทียบให้ดูดูนะครับ ว่าระหว่างขั้วที่ช็อตกับขั้วที่ไม่ช็อตเนี่ยมันต่างกันแบบไหนนะครับอ่ะส่วนตัวที่เสียเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยรื้อมาดูนะครับ ว่ามันมีปัญหาที่อะไรนะครับ ตัวนี้เราแค่เป็นตัวเปรียบเทียบเพื่อว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปแล้วเนี่ยดูเขาเรียกว่านึกภาพไม่ออกนะครับ จะได้มีตัวเปรียบเทียบนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมก็จะมาทำการเช็คกันให้ดูโดยการใช้มิเตอร์นะครับผมถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันช็อตนะครับ ค่าของมันเนี่ยมันถ้าเกิดไม่ช็อตเนี่ยมันจะเป็นแบบ โอ แอล แบบนี้ครับหรือมีค่าโอห์มเยอะๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราจิ้มไปแล้วนะครับ ค่าโอห์มมันเป็นศูนย์นะครับ แสดงว่า การ์ดจอตัวนั้นนะช็อตนะครับ อย่าเอาไปเปิดในคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้เสียหายหนักกว่าเดิม ถ้าเกิดว่าใครที่เสียเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เช่นการ์ดจอเปิดแล้วดับเปิดแล้วดับนะครับ ไม่ต้องฝืนนะครับ แสดงว่าการ์ดจอของท่านเนี่ยมันช็อตอยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาทำคลิปเปรียบเทียบไปดูว่า ระหว่างขั้วที่ดีกับขั้วที่ไม่ดีเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวัดกันให้ดู เดี๋ยวจะให้ช่างอีกหนึ่งคนมาช่วยกันเช็คนะครับ อ่า พอดีถือไปถ่ายไปจะไม่สะดวกอ่าช่างได้เริ่มทำการวัดตัวที่ช็อตเลยครับผม อ่า ดูเปรียบเทียบนะครับ อ่า เราดูที่มิเตอร์เป็นหลักนะครับผม ไล่ไปทีละชุด อ่า เห็นไหมครับ เป็นศูนย์ ถ้าเป็นศูนย์เนี่ยแสดงว่าช็อต อ่า ไล่ไปจนจบขั้วนะครับผม ฟังเสียงเอาก็ได้ครับ อ่า โอเค เห็นไหมครับ ช็อต อ่า เรามาเช็คตัวที่เปิดติดปกตินะครับผมว่าเป็นเหมือนกันไหม เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นเป็นศูนย์เลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ปกติเลยครับ การ์ดจอตัวนี้เปิดติดปกตินะครับ แต่มีปัญหาเรื่องดับ อ่า ไปตัวที่เสียต่อ อ่า เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยคือช็อต อ่า เรา เห็นไหมครับ ตอน ครั้งนี้ผมก็ อ่า เราเดี๋ยวให้ช่างไล่เช็คไปทีละชุดทีละชุดเลยนะครับผม ชุดอื่นไม่ช็อตนะครับ เพราะว่าในแปด พิน สิบสอง โวลต์เนี่ยเขาจะมีไฟไปหลายวงจรนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ อ่า กลับมาขั้วที่ช็อตใหม่ อ่า เห็นไหมครับ ศูนย์ อ่า เรามาตัวที่ดีในขั้วเดียวกันเลย เห็นไหมครับ ปกติเลย อ่า เห็นไหมครับ ไล่ไปทีจนหมดเลย ทีละทุกชุด อ่าเห็นไหมครับ ชุดนี้ก็คือไม่มีช็อตเลยนะครับ เห็นไหมครับ เงียบสนิทเป็น โอ แอล หมดเลย อ่าโอเคอ่ากลับไปตัวที่เสียเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คู่แรกก็ช็อตเลย โอเค แค่นี้ก็น่าจะเห็นภาพแล้วนะครับผมว่าระหว่าง การ์ดจอที่ขั้วไม่ช็อตกับขั้วช็อตมันต่างกันแบบไหนครับ ก็คือการ์ดจอเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นลักษณะที่วัดแล้วลงกาวใช่ไหมครับผมก็คือเวลาเพื่อนๆเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเปิดติดแล้วก็ดับนะครับ เช่น พอเห็นพัดลมมันหมุนแล้วก็หยุดพัดลมมันหมุนก็หยุดนะครับ ถ้าอย่างเงี้ย ก็พยายามอย่าไปฝืนนะครับ ต้องถอดการ์ดจอมาเช็คก่อนว่ามันช็อตที่เมนบอร์ดหรือว่าช็อตที่ตัวการ์ดจอครับเพราะว่าการหมุนแล้วหยุดหมุนแล้วหยุดเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ คือช็อตที่ตัวการ์ดจอกับช็อตที่ตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวของส่วนเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะทำการรื้อมาดูนะครับ แล้วดูซิว่าคร่าวๆเนี่ยเราจะพอทำได้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวเนี้ยอันนี้ชุดนี้ต้องเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ตัวนี้มันเป็นอาการเล่นระดับ อันนี้ต้อง test ยาวๆ ส่วนตัวเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะทำการรื้อแล้วก็ถ่ายถ่ายให้ดูว่าเราพอจะถ่ายมันเขาเรียกว่าเราพอจะทำได้ไหมแล้วเราจะเช็คนะครับว่ามันไปช็อตที่ชุดไหนนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปทำการรื้อเลย ตอนนี้ผมก็ได้รื้อซิงค์ระบายความร้อนออกแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยตอนเนี้ยผมก็จะมาเช็คกันให้ดูภายในนะครับ ว่ามันช็อตแบบไหนนะครับ อันนั้นเราเช็คจากขั้วภายนอกนะครับ อันนี้เราเช็คภายในเลย ชุดนี้นะครับอ่ะใส่กาวหลุดนะครับแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมขอเทียบโครงก่อน ใช้ได้ โอเค ก็ จากที่เราวัดตอนแรกใช่ไหมครับ เราวัดจากด้านนอกนะครับ ตอนนี้เราจะวัดจากข้างในเลยนะครับผมอ่ะชุดที่มันช็อตก็คือชุดนี้นะครับ ที่เราทำการวัดเราก็จิ้มที่ R หรือว่าตัวนี้คล้ายๆฟิวส์นะครับ แต่ไม่ใช่ฟิวส์นะครับผม อ่าเห็นไหมครับ ลงกาวนะครับเนี่ยครับ ชุดนี้เป็นของตัวแปด pin ชุดสิบสองโวลต์ชุดนี้นะครับคู่เนี่ยครับผมเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ส่วนสองอันเนี้ยที่เราวัดจากข้างนอกนะครับ ไม่ช็อตใช่ไหมครับเนี่ยเราจิ้มดูเลยเห็นไหมครับ นะครับ ไม่เห็นไหมครับ ไม่ช็อตเพราะว่าสองขั้วนี้มันไม่ช็อตอยู่แล้วนะครับ ผมเห็นไหมครับ ปกติเลยอ่าตัวนี้ที่เรามีปัญหา โอเคนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการแก้นะครับ ให้ทำชุดนี้ให้หายช็อตนะครับ ต้องทำเขาเรียกว่าต้องทำให้เป็นมาปกติเลยนะครับ แบบคล้ายๆสองตัวนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเสียบ power supply ไปนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ เสียบไปก็อาจจะเปิดติดแล้วดับติดแล้วดับนะครับ ถ้าช็อตแบบนี้ทางร้านจะไม่เสียบเลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คอมพิวเตอร์เรามีปัญหานั่นเองเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปแก้ตัวนี้ก่อนว่าตัวไหนที่มันทำให้ช็อตนะครับ ที่ทำให้ตัวแปด pin ตัวนี้มันลงกาวนั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปทำการซ่อมแล้วมาถ่ายกันให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้จากที่ผมได้ทำการเช็คนะครับ ก็คือเราแบ่งโซนแล้วครับก็คือสีที่ไฮไลท์นะครับผมก็คือเป็นสีที่ชุดวงจรช็อตนะครับ พวกนี้คือช็อตนะครับ มันก็จะมีสองฝั่งนะครับ ก็คือชุดที่ผมไฮไลท์ไว้ พวกนี้ก็คือเป็นตัวที่น่าจะมีอะไรตัวใดตัวหนึ่งเสียหรือว่าช็อตนะครับเลยเลยทำให้ชุดนี้มันลงกาวนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของผมละคือผมต้องหาให้ได้นะครับ ว่าตัวไหนมันช็อตนั่นเองนะครับ เราต้องเคลียร์พวกตัวช็อตออกให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำตัว R ตัวนี้ให้เป็นค่าเขาเรียกว่าเป็น โอ แอล ให้ได้ครับ หรือว่าไม่มีค่าเป็นศูนย์โอห์มนั่นเองนะครับทีนี้ก็คืออันนี้เราจะแบ่งเป็นเราจะแบ่งเป็นโซนๆนะแบ่งเป็นชุดๆชุดที่ สิบสอง โวลต์ที่เราไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเพราะตอนนี้เราได้ทำการผมได้ทำการไฮไลท์แล้วว่าผมจะทำชุดไหนบ้างนะครับ ก็คือชุดเนี้ยก็คือชุดที่ไม่มีไฮไลท์เนี่ยก็คือไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ปล่อยมันไปเลย ฝั่งนี้ก็จะมีประมาณกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือแผงเนี้ยไฟมันคือ ไฟของแปด pin สิบสอง โวลต์นะครับ ก็จะมาตรงนี้หนึ่งฝั่ง แล้วก็จะมาชุดนี้อีกหนึ่งฝั่งนะครับ ก็คือพวกเนี้ยเราต้องมาหากันนะครับว่า มันช็อตอยู่ฝั่งไหนนั่นเองครับ ส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปหาตัวช็อตให้เจอนะครับ แล้วค่อยมาสรุปกันอีกทีนะมาวัดกันให้ดูนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปหาก่อน อันนี้ไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ ไม่รู้ช็อตตรงไหนอะไรช็อตก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ผมแค่แบ่งเฉยๆนะครับว่า ลายวงจรของชุดเนี้ย สิบสอง โวลต์เนี่ยมันไปทางฝั่งไหนบ้างนะครับ เราจะได้ไล่งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค ผมขอไปไล่งานก่อนว่ามันจะเสร็จชุดไหน ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการวัดกันให้ดูนะครับ ว่าผม แก้งานหายช็อตแล้วนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เรายังไม่หายนะครับ โอเค ผมขอไปไล่งานก่อน ตอนนี้ผมก็ได้ หาตัวอะไหล่ตัวที่เสียเจอแล้วนะครับ ก็คืออะไหล่ตัวนี้นะครับผมก็คือ ไอ ซี ตัวที่เราถอดมาเลยนะครับ ก็เป็น ไอ ซี เบอร์ อ่าลืมเบอร์ไปนะครับ แต่เราค่อยทวนเบอร์ที่หลังแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตัวที่เราวัดตรงนี้ครับ อาร์ ศูนย์เนี่ยเราอีตรงหม้อแปลงตรงนี้หรือว่าตัวแปด สิบสองโวลต์ทำให้ลงกาวหรือว่าศูนย์โอห์มนั่นเองนะครับผม ตอนนี้มันหายแล้วนะครับผม ผมเจอตัวที่เสียแล้ว เดี๋ยวผมก็จะได้ทำการอันนี้อันนี้คือตัวเสียนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาตัวเสียออกไปนะครับ เดี๋ยวแล้วอันนี้ก็คือตัวอะไหล่ตัวใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ใส่ไปนะครับ เดี๋ยว พอใส่ไปแล้วเนี่ย เราก็จะไปวัดค่าโอห์มกันให้ดูต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมวัดค่าโอห์มนะครับ มันได้ปกติแล้วล่ะ อันนี้ไม่ต้องวัดให้ดูหรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมได้ทำการเอาตัวช็อตออกมาแล้วเนี่ยแสดงว่าหายแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาอะไหล่ตัวที่ช็อตเนี่ยครับผมเอาไปใส่นะครับผม เอ้ย ใส่ทางนี้ อ่า ใส่ทางนี้ปุ๊บ พอใส่เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการวัดค่าโอห์มให้ดูนะครับ ว่าค่าโอห์มตรงนี้มันหายไปหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือที่ผมวัดเนี่ย status มันปกติหมดนะครับ โอเค ไหนๆก็จิ้มแล้ววัดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่า เห็นเห็นเป็นเลย นะครับชุดนี้จากที่เราวัดแล้วมันกาวใช่ไหมครับผมเนี่ยหายละเห็นไหมครับตอนนี้ชุดนี้หายหมดละปกติหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีหม้อแปลงไหนช็อตแล้วนะครับ ก็คือเราเอาไอ้ตัวปัญหาเนี่ยมันออกมาแล้วตัวเสียเนี่ยก็คือตัวนี้นั่นเองครับเหลือแค่ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ทำการ test นะครับว่าจะใช้เขาเรียกว่าจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ช็อตนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นตัวเหมือนลดแรงดันนะครับคือรับไฟสิบสองโวลต์มานะครับ แล้วก็ drop drop ไฟลงให้เหลือ ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์เพื่อไปจ่ายตัวชิปนะครับถ้าเกิดว่าอะไหล่ตัวนี้ช็อตนะครับผมไม่รู้ว่าตัวลดแรงดันเนี่ยมันทำให้ไฟสิบสองโวลต์เนี่ยทะลุไปถึงชิปนะครับผมถ้าเกิดว่าทะลุถึงชิปเนี่ยชิปอาจจะเสียได้นะครับอาจจะเป็นอาการเปิดติดภาพไม่ออกครับคือถึงจะหายช็อตจริงนะครับแต่อาการภาพเนี่ยอีกคนละเรื่องเลยนะครับเราต้องแยกแยะเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับก็คือถ้าเกิดว่า เราหายช็อตแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าจะจบเลยนะครับบางครั้งเนี่ยผมเคยทำหลายตัวนะครับก็คือทำไปแก้ช็อตเสร็จปุ๊บอะไรไฟออกครบหมดสรุป งานต่อไปคือชิปเสียต่อครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมต้องทำการใส่อะไหล่ตัวใหม่ไปก่อนอันนี้ก็คือตัวที่เสียนะครับอันนี้ก็คือตัวใหม่รอให้ใส่ก่อนนะครับว่าแล้วเราก็ไปทำการ test อีกทีหนึ่งว่ามันติดหรือเปล่านะครับถ้าติดก็คือน่าจะสามารถใช้งานได้นะครับผมเพราะว่าตัวที่เราช็อตเนี่ยเราเคลียร์ออกหมดแล้วตัวที่เสีย เหลือแค่เอาตัวนี้ไปใส่นะครับถ้าใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปทำการประกอบ test นึงได้เลยนะครับส่วนค่าโอห์มเนี่ยผมไม่ต้องวัดให้ดูแล้วเนาะเพราะว่าผมวัดให้ดูแล้วว่ามันหายแล้วถ้าใส่ตัวที่ดีไปยังไงก็ต้องหายแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันได้เสร็จแล้วก็ทำการประกอบแล้วก็ test กันนะครับถ้าเกิด test ผ่านก็ดีไปนะครับถ้าเกิด test ไม่ผ่านเนี่ยก็ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ตัวชิปจะเสียนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลอง test ก่อนนะครับว่าดูซิว่าการ์ดจอตัวนี้ชิปของเขาเนี่ยยังจะสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดก็สามารถใช้งานได้นะครับผมก็จะทำการประกอบแล้วก็ test กราฟิกต่อไปนะครับ โอเคสังเกตจากตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าไฟติดแสดงว่าผม on power แล้วนะครับตอนนี้ อ่า on แล้วนะครับตอนที่เหลือเนี่ยก็เราจะดูนะครับว่ามีภาพออกหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามีภาพออกแสดงว่าชิปตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ อ่าตอนนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปทำการประกอบแล้วก็ test กราฟิกนะครับว่าตัวกราฟิกของเขาเนี่ยมันยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ระบบไฟเราเคลียร์หมดแล้วนะครับก็คือไม่มีช็อตไม่มีกาวไม่มีอะไรก็คือถ้าติดขนาดนี้สามารถใช้งานได้แน่นอนนะครับชุดนี้ก็น่าจะปกติเรียบร้อยถ้าเกิดติดขนาดนี้ปกติแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็คงไม่ต้องวัดโอห์มให้ดูเลยนะครับเพราะว่าได้ทำการวัดไว้ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะใส่อะไรแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปทำการประกอบแล้วก็ทำการ test กันอีกหนึ่งครั้งนะครับดูซิว่าการ์ดจอตัวนี้จะยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าใช้ได้ปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่ตัวซิงค์ระบายความร้อนพัดลมแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการ test กันนะครับว่าการ์ดจอตัวนี้มันยังสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ การ์ดจอตัวนี้นะครับยังใช้ซิลิโคนของยี่ห้อธรรมดาอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นยี่ห้อ Kingpin นะเพราะว่าผมจะต้องทดสอบกันนะครับว่า การ์ดจอตัวเนี้ยชิปมันยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าชิปใช้งานได้ปกติผมก็จะทำการเปลี่ยนซิลิโคนเป็นของยี่ห้อที่มันดีกว่าเดิมครับ อันนี้เป็นซิลิโคนหลอดละหกสิบบาทนะครับ เพื่อว่าเราจะต้องทดสอบก่อนนะครับ ว่าการ์ดจอตัวเนี้ย มันเวลามัน run load เนี่ยมันจะมีอาการช็อตหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยบางครั้งทำเสร็จก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับ เราต้องทำการ test กราฟิกก่อนนะครับ ถ้าเกิดมัน test กราฟิกได้เนี่ยก็แสดงว่าเราค่อยสบายใจขึ้นหน่อยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเราต้องทำการเปิดแล้วก็ test ดู ดูซิว่ามันจะมีคงควันอะไรออกไหม หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ โอเค ทำการ test ก็หวังว่าคงจะไม่มีอะไรนะครับ ผมว่าจะผ่าน มันชอบช็อตตอนที่เรากำลัง test เนี่ยแหละครับผม เพราะถ้าเกิดมัน run load เนี่ยมันช็อตดังแป๊บอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะ test ดูก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ run load ขึ้นมาแล้ว ที่เหลือนะครับก็ต้องดูคุณภาพของการ์ดจอนะ ให้ดูของตัวชิปนะครับ ว่าชิปของเขาเนี่ยมันยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็คือ temp อยู่ประมาณ ห้าสิบเก้า องศานะครับ memory temp ก็อยู่ เจ็ดสิบ องศา memory temp นี่ยังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ส่วน thermal pad เนี่ยยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ผมยังของเดิมเนี่ยน่าจะยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราต้องดูไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เราใช้ซิลิโคนธรรมดานะครับ ตอนนี้ผม run run รอบของพัดลมเนี่ยปรับเป็น auto นะครับ fan speed ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตอนนี้มันก็ test ได้ประมาณสักกี่นาทีแล้วครับนี่ อ๋อ อันนี้มันบางเวลานะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการปรับเวลาก่อน ให้มันเถิบมาให้เห็นเวลานะครับ อ่าเอาใหม่แล้วอ่าเห็น ตอนนี้ก็เห็นเวลาแล้วครับ ก็คือ run มาได้ประมาณหนึ่งนาที โอเค ที่เหลือก็ต้อง test ดูไปก่อนนะครับ ว่ามันจะทนไหวหรือเปล่า แต่ temp ก็ค่อนข้างที่จะสูงไปนะครับ เห็นไหมครับ หกสิบเก้า องศา อันนี้เป็นซิลิโคนธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราลองดูไปก่อน เดี๋ยวผมขอ test สักห้านาที ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเป็นซิลิโคนของยี่ห้อ Kingpin นะครับ ตอนนี้ขอ test ก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ test มาได้สักประมาณ สิบเอ็ด นาทีแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่อุณหภูมิของเขาก็สูงอยู่นะครับ เจ็ดสิบสี่ องศาครับ ส่วน Memory Temp ก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ เจ็ดสิบแปด องศานะครับ fan speed run อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะทำการรื้อไปเปลี่ยนเป็นของซิลิโคนของยี่ห้อ Kingpin นะครับ แล้วก็จะทำการ test กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าอุณหภูมิของเขาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่งานเนี่ยน่าจะค่อนข้างโอเคและไม่มีการตัดดับอะไรนะครับ ชิปก็น่าจะโอเคอยู่ เหลือแค่เปลี่ยนซิลิโคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นซิลิโคนอย่างดีให้แล้วนะครับส่วนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดได้ประมาณสักยี่สิบเจ็ดวินะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ test สักประมาณสิบห้านาทีนะครับดูซิว่าอุณหภูมิของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับจากจากที่ดูเนี่ยงานน่าจะผ่านแล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรช็อตเพิ่มแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยก็เหลือแค่ควบคุมอุณหภูมินะครับอุณหภูมิอย่าให้เกินคืออย่าให้มันมากกว่าเดิมเพราะจากที่เราตอนแรกเราลองไปซิลิโคนธรรมดามันอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าใช่ไหมครับเราต้องดูอุณหภูมิต้องอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะอันนี้ต้องมาดูกันส่วน fan speed เนี่ยผมก็ปรับอยู่เท่าเดิมนะให้มันปรับ auto นะครับโอเคที่เหลือนะอีกสิบห้านาทีผมจะมาทำการสรุปถ่ายต่อนะครับเพื่อว่าจะจะได้ปิด job ไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิด test มาได้สักประมาณสิบแปดนาทีแล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็เกิดมีปัญหาน่าจะดับไปนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมไป test ไปยาวๆสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับแต่คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็คือเป็นคลิปงานซ่อมที่เป็นการ์ดจอที่เปิดไม่ติดครับอ๋ออุณหภูมิของเขานะครับก็ลดลงมากี่องศาเนี่ยของเดิมน่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่านะครับก็ขนาดเราเปลี่ยนเป็นของยี่ห้ออย่างดีนะครับก็คืออุณหภูมิของเขาก็อยู่ที่เจ็ดสิบองศานะครับแต่รอบ fan speed เขาถ้าผมจำไม่ผิดมันลดลงนะครับของเดิมของเขาเนี่ย fan speed เขา run อยู่เจ็ดสิบห้านะครับแต่ตอนนี้มัน run อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอุณหภูมิก็น่าจะลดมาประมาณ น่าจะสัก สี่ห้า องศานะครับ fan speed ปรับลดลงนะครับผมก็คือลดลงทั้ง จี พี ยู Temp แล้วก็ตัว fan speed ด้วยนะครับโอเคนะครับก็คลิป งานซ่อมที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ